เจอนานมากเลยอ่ะ
มีวันนี้เราต้องรอผู้บริหารไหมคะ
เราคนเดียวเลยใช่ป่ะ
อ๋อรู้ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่มีใช่ไหม
เริ่มเลยครับคุณมิวเป็นไงบ้าง กับเราเป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ
พรีเซนเตอร์เหรอหรือเป็น
แบรนด์แอม
ใช่ค่ะก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ Still สุขุมวิท 20 แห่งนี้นะคะก็เป็นโครงการบนถนนสุขุมวิท 20 ค่ะก็ เป็นโครงการที่ต้องบอกว่าพอเข้ามาพื้นที่แห่งนี้ค่ะมันมีความสวยความสงบนิ่งบนท่ามกลางถนนสุขุมวิทข้างนอกค่ะคือติดถนนสุขุมวิทเลยค่ะก็เป็นโครงการที่พอเราเข้ามารู้สึกว่าแบบ มัน peaceful มัน timeless มากๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับครอบครัวค่ะ
ด้วยความที่เรามีครอบครัวคิดว่าอะไรมันตอบโจทย์กับเรา
มิวคิดว่า พื้นที่ค่ะพื้นที่ใช้สอยในห้องเนี่ยแหละค่ะเพราะที่นี่เขาแบบห้องเขามีขนาดใหญ่แล้วก็ พื้นที่แบ่งเป็นสัดส่วนค่ะอย่างห้องนอนก็ใหญ่ living room ก็ใหญ่มีครัวไทยแยกอีกแล้วก็มีห้องทำงานด้วยแล้วก็พื้นที่ของส่วนกลางเองก็มีแบบ dressing room ที่เป็นของอยู่ส่วนกลางแบบเป็นแบบไว้สำหรับเราเวลาเราให้ ช่างหน้าช่างผมมาแล้วก็ให้เขาแต่งตรง
อืม
makeup room ตรงนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องขึ้นมาที่ห้องด้วยซ้ำไป
อืม อืม
แล้วก็ที่นี่ก็ pet allow ด้วยค่ะ สามารถแบบให้น้องสัตว์เลี้ยงมาอยู่ที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็เดินไปตรง M District เนี่ยค่ะ ประมาณ 2 นาทีถึงใกล้สุดๆค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าเป็นชีวิตในเมืองที่ ยังไม่ทิ้งความสงบนิ่ง
อ่า
เพราะว่าพื้นที่แห่งเนี้ยมันจะมีความสงบนิ่งสวย แล้วก็ แบบทำให้เราได้เหมือนแบบได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับครอบครัว แต่ออกไปนิดนึงก็คือ
สังคมก็คือ
เมืองเลยสังคมเลยสังคมเลยค่ะ
เออ จริงๆด้วยความที่เรามีสี่ชีวิตคิดว่า ตอบโจทย์มั้ยแต่ละคนชอบตรงไหนบ้างอ่ะเริ่มจากคุณสามีเริ่มจากมิวก่อนว่าซื้ออะไรตอบโจทย์ความเป็นเรา
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่ะถ้าอย่างมิวเองอะค่ะ มิวว่าทุกเอาทุกคนในครอบครัวเลยนะก็คือ
ทุกส่วน
น่าจะชอบ space ที่ใหญ่เพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวเรามีลูกสองคนและเด็กๆเขาจะชอบวิ่งเล่นกันนะคะเพราะฉะนั้นการที่ห้องเรามี
อ่า
space ที่ใหญ่มีการแบ่งเป็นสัดส่วนที่ดีอย่างเงี้ยค่ะมันตอบโจทย์มากๆแล้วก็ สำหรับลูกเองค่ะก็ คอนโดเนี้ยอยู่ใกล้โรงเรียนลูก เพราะฉะนั้นการที่เราคุณแม่อย่างเราที่ต้องแบบว่าไปรับไปส่งทุกเช้าอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่ มันสะดวกมันตอบโจทย์มากๆเลยค่ะเพราะว่าแบบไม่งั้นเราจะเสียเวลาบนรถนานมากใช่นี่ก็สามารถไปส่งแล้วก็กลับมาด้วยเวลาแบบแป๊บเดียวแล้วระหว่างรอเราก็สามารถที่จะแบบเดินไปห้างแล้วก็อยากจะช้อปปิ้งอยากจะซื้อของเข้าบ้านซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้แล้วก็กลับมานั่งรอที่คอนโด
ชิวๆเออ
แล้วก็รอลูกเลิกเรียนอะไรเงี้ยหรือว่าทำงานเองก็เหมือนกันนี่มันใกล้ใกล้รถไฟฟ้าทุกอย่างมันสะดวกมันง่ายมันตอบโจทย์ไปหมดเลยค่ะ
อ่ะให้ฝากในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะก็ฝาก Still ด้วยนะคะบนถนนสุขุมวิท 20 ค่ะก็เป็นโครงการที่มิวคิดว่าตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของ คนที่ อยากจะอยู่ในเมืองแต่ยังต้องการความ นิ่งความสงบความ still อยู่ค่ะ
เป็นไงบ้างหลายคนไม่เชื่อว่าเรามีลูกแล้ว
โอ้ไม่เชื่อเลยเหรอ
สองคนแล้วด้วย
ไม่เพราะว่าเออสองคนแล้วด้วยมันเป็นยังไงบ้างหลายคนทักไหมว่าเอ้ามิว
หุ่นเราอะไรนะ
ก็
ก็คือยังเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ก็มีลูกแล้วค่ะแต่ว่าเราก็ยังดูแลตัวเองอยู่ใช่เราก็แบบยังต้องให้เวลากับตัวเองในการแบบออกกำลังกายทานอาหารดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากแบบเอาเวลาที่ไปรับส่งไปเล่นกับลูกแล้วอะนะคะใช่แล้วก็มิวก็กลับมา ทำงานแล้วด้วยมิวมีถ่ายหนัง
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวน่าจะได้ดู เร็วๆนี้ค่ะ
ตัดสินใจยากมากกว่าจะกลับมารับงานเออ
ตัดสินนานไหมกว่าจะกลับ
<laughs> ตัดสินใจนานไหมเหรอคะอืม ไม่นานนะคะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าพอเรามีลูกคนที่สองไปสักพักก็เริ่มรู้สึกแบบคิดถึงการแสดงแล้วก็ตอนนั้นก็แบบมี ติดต่อมาหลายโปรเจกต์มากนะคะก็ ใช้เวลาในการเลือกว่าจะเป็นโปรเจกต์ไหนอยู่พักหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็มาจบที่โปรเจกต์นี้ที่มันรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันลงตัวด้วยเรื่องของเวลาด้วยแล้วก็ทีมงานผู้กำกับแล้วก็ด้วยตัวเนื้อเรื่องเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรามองหาอยู่ในตอนนั้น
ต้องขออนุญาตสามีอยู่นานไหมคะว่าจะให้หรือว่ามันเป็นความ
ยังมันหา
โอ้ย
เห็นของเราอย่างเดียวเลยอะไรอย่างนี้
สามีค่อนข้างจะให้เขาเรียกว่าอะไรให้พื้นที่เราในการตัดสินใจ ทำอะไรต่างๆค่ะก็แค่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปทำแล้วก็เหมือนคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องแบบ manage ไปรับไปส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดการได้
เออมันต้องจัดสรรยังไงเพราะว่าลูกก็คนหนึงกำลังโตอีกคนหนึงก็อยู่ในวัยเรียนรู้
ใช่ค่ะก็จะมี ปู่ย่าตายาย
อ่า
<laughs> แล้วก็น้องสาวมิวที่แวะเวียนกันมาช่วยดูในวันที่มิวมีถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เขาไปไว้บ้านคุณยายเขาก็สนุก
แท็กทีมกันเหรอ
happy ก็เลยไม่รู้สึกว่าแบบจะต้องห่วงเขาในวันที่เราไปทำงานเนี่ยก็ทำงานเต็ม
อย่างพอกลับมากองถ่ายอีกครั้งหนึ่งหลังเราหายไปนานมากมันต้องเคาะสนิมไหมหรือว่ามันปุ๊บ ได้เลยเพราะว่าเราในใจอยากทำ
ก็ขอบ้างขอนิดหน่อย <laughs> ก็มีขอนิดหน่อยนะคะคือมันก็จะมีแบบช่วงเวิร์กช็อปอยู่แล้วที่มันจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรปรับจูน character ให้เข้ากับ character ในหนังอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงนั้นแหละก็จะเป็นช่วงที่เราได้มาเหมือนแบบมาเคาะ แล้วก็ได้เหมือนฟื้นฟูความทรงจำ
เออ
เกี่ยวกับการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วเมื่อว่าความรู้สึกมิวนะในการกลับมาถ่ายมิวก็สนุกมากนะคะแบบเวลาไปกองอะไรมันก็จะมี energy แบบ ที่มันมีความตื่นเต้นนะคะเหมือนเราไม่ได้ทำนานใช่ไหมมันมีแบบความตื่นเต้นแบบอุ๊ยอยากแบบอยากไปถ่ายอยากให้เรื่องนี้แบบเสร็จแล้วอยากจะเจอแบบซีนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุก ทุกครั้งที่ไปก็จะรู้สึกแบบ ตื่นเต้น
เออ
ตื่นเต้นแล้วยิ่งแบบ
เหมือนเป็นนักแสดงหน้าใหม่
เหมือนนักแสดงใหม่
เวลา
เหรอ
เหมือนแสดงใหม่
อะไรนะเอาไปแสดงหน่อยแล้วยิ่งแบบเจอซีนที่แบบยากๆก็ยิ่งแบบอ๋อตื่นเต้น
เออเออแล้วยัง
เออยังไงกลับมาทำงานครั้งนี้อะไรที่มันแปลกแปลกใหม่ไปสำหรับในเมื่อก่อนที่เรา
ในยุคที่เราเคยทำเออ
ใช้คำว่ายุคเลย
ในช่วงที่เราเคยทำ
ในช่วงที่เรา
ที่เราเคยผ่านมา
ในช่วงที่เราเคยทำ
อันนี้ที่ผ่านมาอะไรที่แปลกไปครับว่าตอนเนี้ย เรื่องระบบการจัดการ ดีขึ้นนะคะแบบหมายถึงว่าเขา plan แบบ plan ก่อนเปิดกล้องเลยว่าวันไหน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 บ้างอันไหนคิวเช้าคิวเย็นทั้งวันมี
อ๋อเป๊ะเป๊ะ
night อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขา plan มาแบบจนจบเรื่องก่อนที่จะเปิดกล้องอะค่ะ
อืม
แล้วมันทำให้แบบเราจัดการวางแผนชีวิตง่ายมากเลยยิ่งสำหรับแบบมิวที่
ครอบครัว
มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีข้อจำกัดในการแสดงสำหรับมาในวันที่เรามีครอบครัวมีลูก
แล้วอย่างไร เออ หรือว่าเรื่องของบทด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กับบทอะไรอย่างเงี้ย
มีข้อจำกัดยังไงบ้าง
อืมคือมิวว่าข้อจำกัดมันก็จะคงจะเป็นไปตามวัยเราอะนะ <laughs> แล้วก็คงจะไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องที่แบบรักใสๆกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นตามบทบาทตามวัยของเราใช่ค่ะ
เออ
เพราะอย่างหลายคนคาดหวังอยากให้เราเล่นแบบดราม่าไม่ใช่ดราม่าแบบฆาตกรรมหรือว่าแบบซ่อน
เออ เออจิตจิต
อืม
เงื่อนอะไรเงี้ย
จิตจิตลึกๆ
จิตจิตน่ะ
อืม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 
เออ
มิวคิดว่ามันแบบ
ได้ไหม
มิวเองมันก็อยากเล่นนะจิตจิตนะ
เอ
เออ
<laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบคงท้าทายมากๆถ้ามีโอกาสได้เล่นอะเพราะยังไม่เคยเล่นอะไรที่มันแบบแตะความจิตเลยอะ
อ
ทุกเรื่องที่เล่นก็ยังแบบว่าสติดีอยู่อะไรเงี้ยก็เลยอยากถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่น เล่นอะไรที่มันมีความแบบจิตจิตผสมอยู่บ้างก็น่าจะมันมือดีเหมือนกันนะแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากๆค่ะ
อย่างมันมีคำถามหลายคนรู้สึกถามว่าลูกเรารู้ไหมว่าแม่เป็นดาราเพราะว่าถามดาราหลายคน
ลูกไม่รู้
บอกลูกไม่รู้ว่าแม่เป็นดารา
โอ้ใช่ค่ะ
ไม่เชื่อด้วยเออ
เป็นนางเอกด้วย
คือลูกไม่เข้าใจ
แล้วจริงเหรอ
เออ
เคยใช่ค่ะแบบเคยแบบเคยเคยเปิด
ลูก
ละครที่เราเล่นนะคะ แล้วตอนนั้นเปิดอกเกือบหักด้วยนะเป็นละครแบบใสๆน่ารักน่ารักแล้วนะ
comedy อ่ะ
แล้วเขาก็เห็นฉากที่เราร้องไห้อะ เขาจะร้องตามคือเขาเหมือนเขาเห็นแม่ร้องไห้แล้วเขายังแยกไม่ออกว่านี่คือ
เออ การทำงาน
เป็นใช่เป็นการทำงานเป็นอีกตัว character หนึ่งที่มันไม่ใช่แม่นะแต่เขาไม่เข้าใจเขาก็ถามวนอยู่อย่างนั้นว่าทำไมแม่ถึงร้องไห้แม่เสียใจหรอแม่ร้องไห้จริงไหมหรือแม่แกล้งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะวนคำถามอยู่แบบเนี้ยจนแบบเราก็ไม่ค่อยกล้าเปิดให้เขาดูเพราะว่า
เออ
เออ
<laughs> เราไม่รู้เขาเข้าใจหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาจะรู้สึกแบบนอยว่าแม่แบบเสียใจอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เออ
แล้วจริงๆมันต้องหาวิธีในการอธิบายยังไงเขาเข้าใจว่าเนี่ยมันคืออาชีพของแม่นะ
ก็เลย มิวคิดว่าถ้าเขาโตอีกนิดนึงอ่ะเขาน่าจะแยกได้ว่ามันเป็นอีก character หนึ่งคือมิวก็ไม่อยากบอกเขาว่าเขาก็จะถามว่า แม่ร้องจริงไหมหรือแม่แกล้งร้องไห้เราก็ไม่อยากบอกว่าเราแกล้งร้องไห้เพราะในขณะนั้นเราก็ร้องจริงๆ
อ่า
เออ
นึกออกปะ <laughs> คือมันอธิบายยากนิดนึงมันก็เลยงั้นยังไม่ไปแบบ
อ่า
อ่า
แตะเรื่องพวกนี้แล้วกันก็ปล่อยแบบให้เขา
อ่า
เห็นว่าแม่ไปทำงานก็คือไปทำงานไม่ได้บอกว่าเป็น นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วเขารู้ไหมว่าอาชีพเราคือนักแสดงหมายถึงถ้าอธิบายว่านี่คืออาชีพแม่อาชีพ
จริงๆมิวก็เคยบอกเหมือนกันนะคะว่าแม่เป็นแบบนักแสดงอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นแม่ในจอทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เข้าใจแบบงงๆ
เขาเชื่อไหมว่าแม่เขาเป็น
<laughs> ก็
เขาไม่รู้นักแสดงคืออะไรไหม
เชื่อไหมเหรอคะเขาก็อาจ จะมีเชื่อบ้างแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจขนาดนั้นนะคะ
ว่านักแสดงคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ว่าใช่ว่าหน้าที่จริงๆแล้วมันคืออะไร
แล้วเวลาไปไหนมาไหนคนมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาไม่ถาม
ใช่ก็มีเขาก็มีถามเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบมาขอแม่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาอ่ะเป็นคนที่ เขาชอบพี่บิวกินอย่างเงี้ย
อุ้ย
ชอบพี่วีวิโอเลตอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็จะบอกเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะคนก็รู้จักแม่เหมือนอย่างเงี้ยแหละ
เอา อ๋อ
<laughs> ก็มีคนแบบรู้จักแม่เยอะแยะเลย
อ่าแล้วคำตอบก็
เออ
ใช่
คือ
เขาก็แบบ จริงเหรอเขาก็ไม่มั่นใจว่าแม่แบบสามารถมีคนรู้จักได้เยอะขนาดนั้น
เออ
ซึ่งด้วยความที่แม่เป็นไงบ้างพอได้ยิน react ของลูกแล้ว ฉันก็คือนางเอก เบอร์ต้นๆนะ
เออเอาจริงมุกก็แอบแบบ เขินๆในการบอกลูกว่ามิว
เป็นนางเอก
<laughs> เคยเป็นแบบนั้นนะ
อ่า
ใช่เพราะมันก็ long time ago แล้วก็ลูกเขาก็แบบ มุกก็ไม่รู้ว่าลูกเขาเข้าใจจริงหรือเปล่าเออแล้วก็ไม่รู้เขาจะเชื่อได้ไหม <laughs> เราก็หวังว่าเขาก็คงแบบ
เออทำไมเขาเป็น
เขาก็คงเข้าใจสักวันหนึ่งอะค่ะเออ
เออ มีแม่เป็นนักแสดงแต่ลูกไปปลื้มทางสายนักร้องเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
เออเพราะเขาไปฟังหรือว่าเขาเห็นว่ายังไงอะ
เออไปบอกไปโดนตกยังไงคะ
เขา จะชอบเขาชอบเพลงอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เคยพาเขาไปดูคอนเสิร์ตตอนนั้นคอนเสิร์ตแล้วคือพี่ตูนบอดี้สแลม
อุ้ย
โอ้กลับมาก็คือคลั่งพี่ตูน
เออ
แล้วก็แบบพาไปดู คอนเสิร์ตพี่วีวิโอเลตก็กลับมาก็คลั่งคนนั้นเออคลั่ง
ชอบพี่วี
เออ
พี่วีได้ ดูพี่บิวกินร้องเพลงก็กลับมาก็คลั่งคนนั้น
เออ
คือเขาก็จะเหมือนเขารู้สึกว่า เวลาคนที่ร้องเพลงได้เต้นได้อะ เป็นคนเก่งสำหรับเขามั้งเพราะเขาอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบปลื้มเป็นพิเศษ
ค่ะและอีกเรื่องเขารู้ไหมคะว่าเขาแบบเป็นทายาท
หมื่นล้าน
หมื่นล้านอะไรเงี้ย
เป็นคุณหนูหมื่นล้าน
เออ
รู้ไหมคะ
โอ้เราก็คงไม่ได้แบบว่า ไปพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น
เออเออ
เรื่องฐานะเรื่องอะไรเงี้ยค่ะมันก็เด็กเขาก็เด็กเกินไปอะเนอะแล้วเราก็รู้สึกว่าก็ให้เขา เป็นไปตามวัยของเขาอะค่ะให้เขาอยู่กับคนได้ทุกแบบ ใช่โมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากที่สุดสำหรับเขาตอนนี้อะค่ะ
แต่เหมือนมิวก็เลี้ยงเขาทุกติดดินเพราะว่าพาไป
เพราะดินดินเลยตั้งแต่เกิดแต่ดิน
ใช่ใช่
เออไป
ดินเลย
ใช่ค่ะก็เลี้ยงให้เขาเป็นเด็กคนหนึ่งเลยอะค่ะ อืมให้ ยังไงล่ะเราก็ยังแบบ จะพาเขาไปทานแบบร้านร้านข้างทางบ้าง
อืม
ร้านที่มัน
บรรยากาศดีๆบ้าง
ดีบ้างก็ให้แบบ ได้หมด
สลับเปลี่ยนไป
อ่า
ใช่ค่ะไม่ว่าจะก็พยายามอยากให้เขาแบบได้หมดนะแบบว่าเจอสถานการณ์ไหนก็ขึ้นได้ลงได้
เออเขาเป็นไงบ้างเวลาไปสมมติไปทานร้านข้างทางหรือเป็นไงเขาปรับตัวไงหรือเขามีถามหรือมีความจอยยังไงบ้าง
เออแรกๆเขาก็จะบ่นว่าร้อนแหละ
เออ
อ่า
ใช่เพราะมันไม่มีแอร์ใช่ไหมคะก็เราก็บอกมันก็ปกติร้านบางร้านก็มีแอร์บางร้านก็ไม่มีแอร์แล้วก็ร้านนี้อร่อย
เออ
ทำไมจะไม่มากินละอะไรเงี้ย
อ่า
อืมอืมอืม
เออก็ร้านเป็นร้านอร่อยแม่ชอบ
อืมอืมอืมแม่
ก็พาลูกอยากพาลูกมากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแม่ชอบ
อืม <laughs> เออแม่ชอบ
เป็นคำตอบนี้เลย
เออแสดงว่าได้ดั่งใจเลยทั้งสองคน
ก็ดีนะคะมิวว่าเขาก็ เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็อะไรที่เขาแบบ เกินเลยนิดนึงเราก็พยายามแบบตบเขาเข้ามาให้มันอยู่ในสิ่งที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ เขาก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กแบบ สดใสร่าเริงอะค่ะแบบเป็นเด็กแบบ energy เยอะ
อ่า
เออ
active อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราคนเป็นแม่อาจจะต้องการตรงนั้นจากลูกเหมือนกัน
อ่า อ่า แล้วพอเขา energy เยอะมิวเราไปทันลูกไหมหรือว่า
<laughs> อ๋อเราก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง <laughs> เพราะว่า
เออ
energy เด็กเขาเยอะแบบเยอะจริงๆไม่รู้จักเหนื่อยอะค่ะเราก็ พยายามจะให้ทันนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบ เหมือนเป็นเพื่อนแบบเล่นกับเขาได้พยายามจะ drop ตัวเองให้เด็กลงให้ทันให้ทันกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อีกหนึ่งเรื่องขอถามเรื่องคุณหลานนะคะลูกของแมท
แมทได้ไปเยี่ยมไหมยังคะ
ได้ไปเจอหรือยังเอ่ยหรือว่า
อ๋อ ยังเลยค่ะก็มีคุยกันไว้เหมือนกันค่ะกับมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากจะไปเยี่ยมพี่แมทแต่ว่าพี่แมทก็อยากจะให้สักเดือนหนึ่งก่อน
อ่า
อืม
ใช่ค่ะก็อยากจะให้แบบลูกโตไปนิดนึงสักเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมกัน
เขามีมาปรึกษาเราไหมคะฐานะเป็นคุณแม่มาก่อนนี่
อืม
เขามีมาปรึกษาบ้างตอนช่วงก่อนจะคลอดค่ะ แล้วก็ช่วงที่เขาอยู่โรงพยาบาลที่แบบยังจะคลอดไม่คลอดอะไรอย่างเงี้ยสักทีก็ยังแบบคุยกันอยู่เลยอะว่าแบบลูกไม่ยอมออกมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
ต้องนอนเฉยๆรอ
enjoy กับการอยู่ในท้องอยู่
เออ เขากังวลไหมเขากังวลเพราะว่าของเขาค่อนข้างไทม์ไลน์กว่าจะคลอดมัน
อ๋อใช่ค่ะ
19 ชั่วโมง
ใช่นานด้วยค่ะแล้วก็เหมือนแบบ หลาย week ด้วยใช่ไหมคะแบบไม่ยอมออกสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ เขาอยู่ตรงกับคุณหมออ่ะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็ ดูให้เขาดีอยู่แล้วแหละเราก็ไม่ได้ต้องไปห่วงตรงนั้นว่าไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราก็เหมือนได้แค่แบบส่งกำลังใจให้พี่แมทว่าขอให้แบบ คลอดง่ายๆออกมาไวๆจะได้ไม่ต้องปวดท้องนานใช่ค่ะ
อืมรู้สึกไงพอเห็นหน้าหลานแล้วหลายคนบอกว่าบล็อกบล็อกพ่อเลย
หล่อมาก ใช่หน้าบล็อกพ่อเลยค่ะแล้วหล่อมากแบบ นึกถึงตัวเองเลย <laughs> นึกถึงตัวเองตอนแบบตอนลูกเพิ่งคลอดอะค่ะ
เออเออเออ
เออ
ความรู้สึกนั้นเลยมันแบบ มันแบบเออมัน บอบบางมันเห่อมันแบบว่าโอ้ยลูกเหรอเนี่ยที่แบบ อยู่ในท้องเรามา
อุ้มมา
เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะเพราะว่านั้นเขาก็ทนายเขาก็แบบหลงกันทั้งพ่อทั้งแม่
เห็น skill การเลี้ยง baby ของแมทแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเก่งเขาว่าเป็นคน เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะพี่แมทนะคะเขาปรับตัวเร็วแล้วเขาไม่ว่าเขามี skill การความเป็นแม่สูงเห็นแบบนั้นนะว่าเขามี skill ความเป็นแม่สูงแบบเขาแบบ caring แล้วเขาดูแลคนดีเพราะฉะนั้นแค่สำหรับลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องห่วงเลย
เออ
ใช่ค่ะ
เราเห็นว่าเราอีกคนไหม
เอาอีกไหม
มิวเหรอคะไม่แล้วค่ะ
เออ
เอาจริงๆนะมิวเห็นเวลาคนเพิ่งคลอดนะมิวแบบ <sighs> เดี๋ยวจะต้องผ่าน process การ
เออ
เติบโต
ตื่นตื่นทุกแบบ2 ชั่วโมงทุก3 ชั่วโมงการปั๊มนมมิวก็เออโชคดีนะ <laughs> แต่ว่าเราคงไม่เอาแล้ว
เออของเราแค่นี้พอเลย
เออ
พอแล้วค่ะตอนนี้แบบ happy สองคนแล้วก็สองคนเขาก็เล่นกันบางทีมิวไม่ต้องเล่นกับเขานะคือเขาเริ่มเล่นเล่นกันเองได้แล้วอ่ะเขาโตแล้วเราก็นั่งมองเขาแบบ เล่นด้วยกันพูดตามกันทำตามกันมันฟินมากเลยในแบบ
โล่งแล้ว
ในมุมคนเป็นแม่เป็นพ่อนะแบบแค่แบบเห็นเขาเนี่ยเดินตามกันแค่เนี้ยก็โอ้น่ารัก
เออ
เป
เขาดูแลกันได้
็นพี่เป็นน้องที่แบบเออรักกันเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเป็นแม่มันแค่นี้มันแบบ
ที่สุดละ
เต็มที่ใช่ค่ะ
อ่า อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะมิวค่ะขอภาพนิ่งตรงนี้ก่อนนะคะ
ถ่ายรูปนะคะ นิ้วนิ้วอยู่มาหน่อย
ระวังขาใหม่นะจ๊ะ